และธาตุประจำปีเกิดของคนที่เกิดปีฉลูกันเลยนะคะ ตามมาเลยจ้า
มาซื้อที่ดินร่วมถวายวัดนะคะ
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหน
อยู่ที่ไหนอะ
พิพิธภัณฑ์ประเภทเครื่องไม้นะครับ อ่า พระธาตุลำปางหลวงนี่จะไม่เหมือนกับพระธาตุที่อื่นยังไง ตอนนี้ต้อยกำลังโดนลุมนะครับ พี่ขับรถม้ามากี่ปีแล้วครับเนี่ย
กระดิ่งกริงกราง
โอ้
อ่าคือเชิญชวนมาแอววัดพระธาตุลำปางหลวงครับ
นี่ครับ ไงครับ
ชื่อแตงไทยครับ
น้องแตงไทยนะ
วันนี้สนุกมากค่ะ ได้ขี่รถม้านะคะ มันโซนของฝากทั้งหมดนะคะ
สวัสดีครับ วันนี้ปิดหน้าปิดตาอยู่ที่พระธาตุลำปางหลวงนะครับ วันนี้เรามาโผล่กันที่นี่พระธาตุลำปางหลวงก็พอดีผมได้มาธุระนิดหน่อยที่นี่ก็เลย พาต้อย
ถือโอกาส
กับมิมี่มาเที่ยวด้วยนะครับ
มีมีด้วย
นี่มิมี่เอาไว้ในกระเป๋าไม่รู้เขาให้เข้าหรือเปล่านะครับ ก็เดี๋ยวจะไปไหว้พระข้างในกันนะครับ แล้วเดี๋ยวไงเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ
สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้นะคะเราก็มาขึ้นเหนือกันนะคะ มาเที่ยวเหนือกันบ้างนะคะ ที่วัดพระธาตุลำปางหลวงนะคะ ซึ่งอยู่ที่ตำบลปางหลวง อำเภอเกาะคา จังหวัดลำปางนะคะ ซึ่งวัดแห่งนี้เองนะคะ อยู่ห่างจากตัวเมืองลำปางนะคะ ประมาณ สิบแปด กิโลเมตรนั่นเองนะคะและภาพที่ทุกคนเห็นอยู่ในขณะนี้นะคะ ก็คือบันไดทางขึ้นด้านหน้านะคะ ซึ่งออกแบบเป็นรูปมังกรคายพญานาคทั้งสองข้างบันไดนะคะ และตรงเชิงบันไดนะคะ ก็จะมีรูปสิงห์ปูนปั้นขนาดใหญ่สองตัวค่ะ ซึ่งสร้างในสมัยพระเจ้าดวงทิพย์นะคะ เจ้าผู้ครองนครลำปางเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยสามสิบเอ็ด นั่นเองค่ะวัดพระธาตุลำปางหลวงนะคะ ซึ่งเป็นวัดคู่บ้านคู่เมืองของลำปางมาแต่โบราณเลยนะคะ ซึ่งตามตำนานกล่าวว่ามีมาตั้งแต่สมัยพระนางจามเทวีในราวพุทธศตวรรษที่ ยี่สิบ ตอนปลายนะคะ เป็นวัดไม้ที่สมบูรณ์ที่สุดแห่งหนึ่งของไทยเลยก็ว่าได้ค่ะ งดงามด้วยสถาปัตยกรรมที่เก่าแก่มากมายนะคะ พระธาตุลำปางหลวงค่ะ เป็นพระธาตุประจำปีเกิดของคนที่เกิดปีฉลูด้วยนะทุกคนเนื่องจากว่าเริ่มสร้างในปีฉลูแล้วก็เสร็จในปีฉลูเช่นกันค่ะ องค์พระธาตุเจดีย์นะคะ ก็จะเป็นเจดีย์แบบทรงล้านนานะคะ ก่ออิฐถือปูนนะคะ ประกอบด้วยฐานสี่เหลี่ยมย่อมุม ด้วยบัวมาลัยสามชั้นนะคะ เป็นเจดีย์ที่มีขนาดใหญ่นะคะ หุ้มด้วยแผ่นทองเหลืองนะคะ ฉลุลาย หรือที่เรียกว่าทองจังโกนะคะ ซึ่งตามตำนานนะคะ กล่าวว่าเป็นที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุนั่นเองค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาตามต้อยไปดูความสวยงามความงดงามของวัดพระธาตุลำปางหลวงพร้อมๆกันเลยนะคะ ตามมาเลยจ้า
ก็คือไหลเนืองนองมาไม่
แวะทำอะไรครับต้อย
เดี๋ยวเราจะ
ขาดสาย
มาซื้อที่ดินร่วมถวายวัดนะคะ
กินไม่หมด อดไม่มีให้เป็นเศรษฐี
ร่วมทำบุญซื้อที่ดินนะคะ
ตลอดกาลนะครับถ้าท่านใดจะทำบุญก็ขอเชิญนะครับ เราจะถวายกับองค์พระธาตุลำปางหลวงในเวลา ห้าโมงเย็นวันนี้นะครับ
อ๋อมีสแกน
ท่านที่จะทำบุญก็ขอไปนะครับด้านตะวันออก
สแกนทำบุญด้วย ที่หนึ่งตรงนั้นคืออะไรหรอ
โบสถ์กลับหัว แต่ว่าเขาไม่เปิด
ยังไง
เขาล็อกประตูไว้
กลับหัวยังไงอะ
ก็จะเป็นเงาสะท้อนกลับหัว
ถ่ายไม่เห็น กลับเป็นเงา ไม่เข้าใจอ่ะ
ใช่
เดี๋ยวเดี๋ยวไปเปิดดูใน Google
เดี๋ยวดูใน Google ก็ได้วันนี้เขาปิดเขาไม่ให้เข้า
ไปค่ะ อันนี้คืออยู่ในนี้เหรอ
หืม
นี่คืออยู่ในนี้เหรอ
ไม่ใช่ อ๋ออันนี้อ่าใช่อยู่ทางนี้
อ้าวก็เขาเขียนลูกศรชี้ไปทางโน้น
ทางนี้ใช่ใช่
ที่รูปอะไรเหรอ อันนี้จะเป็นเส้นทางบุญวัดพระธาตุลำปางหลวงนะคะ จุดสำคัญภายในวัดนะคะ
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหน
อยู่ที่ไหนอะ
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหน คิดดี
ตอนนี้เราอยู่ตรง ตรงไหนอะ
ๆ ฮะ จุดสอง แถวๆจุดสองอ่า
นี่เหรอ
เราอยู่บริเวณนี้ จุดสองอุโบสถ
นี่ เราจะไปให้ครบนี่เลยได้ไหม
อืม ก็แล้วแต่
ได้ปะ
ลูก ตอนนี้ลูกสาว แฮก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 อยู่ข้างในแล้ว ตรงนี้
อันนี้คือ
สังเกต สังเกตต้นไม้ที่นี่จะมีไม้ค้ำนะครับ
เห็นเห็นมีไม้
จะมีไม้ค้ำอยู่ ก็เป็นหนึ่งในพิธีนะครับ ของชาวล้านนานะครับ เพราะว่า ต้นไม้ที่ อายุเยอะๆเนี่ย เขาจะมีการค้ำ ไว้นะครับ ก็
อืม
จะเจอในหลายๆวัดที่อยู่ในภาคเหนือ นะครับ
ค่ะ
ก็เป็นความเชื่อเนาะของทางคนที่นี่ นะครับ ส่วนตรงนี้นะครับจะเป็น พิพิธภัณฑ์ประเภทเครื่องไม้นะครับ ก็จะมีพวกอ่า พระต่างๆที่เป็นไม้แกะสลักนะครับ เป็นพระพุทธรูปต่างๆ แต่ว่าเดี๋ยวน่าจะให้ต้อยเข้านะครับ เพราะว่าผมต้องแบกน้องมิมี่ด้วย นะครับ ก็เป็นไม้แกะสลักต่างๆนะครับ ตรงนี้ ก็วันนี้หลังจากเรามาไหว้พระพระธาตุเนาะก็เป็นไงต้อยสังเกตเห็นอะไรไหมว่าพระธาตุลำปางหลวงนี่จะไม่เหมือนกับพระธาตุที่อื่นยังไง
อะไรอะ <laughs>
อันดับแรกเลย พระธาตุลำปางหลวงยังมีสถาปัตยกรรมเก่าแก่เยอะมาก
ค่ะ
แล้วก็พื้นนะครับ พื้นสังเกตไหมพื้นรอบๆยังเป็นดินทรายอยู่เลย นะครับ ยังเป็นดินทรายอยู่เลย
อืม
ถ้าเป็นวัดอื่นที่เราเจอเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นปู เป็นปูนปูกระเบื้องหมดแล้วเนาะนะครับ ก็ยังคงรักษาความเก่าแก่ไว้ค่อนข้างเยอะนะครับ ใครที่มาก็รบกวนศึกษานิดนึงเพราะว่าจะมีพื้นที่ที่ไม่ได้ให้ผู้หญิงเข้าพื้นที่ที่ไม่ให้ถ่ายรูปอะไรพวกนี้ค่อนข้างเยอะนะครับ ค่อนข้างเยอะทีเดียว ต้อยชอบอะไรวันนี้สำหรับสำหรับพระธาตุลำปางหลวงเนี่ย
ก็ที่ชอบที่ไปมาเมื่อสักครู่จะเป็นตรงตรงพระธาตุแล้วก็ตรงพระแก้วมรกตนะคะ
อืม
อืมแต่ว่าข้างในนั่นน่ะเหมือนเขาจะมีแบบกั้นไว้ไม่ให้เข้าไปแต่ว่าเราก็ยืนไหว้อยู่ข้างนอกก็ถือว่า
ใช่
โอเคนะเราเราได้มาไหว้ได้มากราบไหว้นะคะ
อ่า แล้วก็มีพื้นที่อีกอีกอันนึงก็คือ อ่าโบสถ์กับหัว อ่าโบสถ์กับหัวพระธาตุกับหัวเนี่ย
อืม แต่เขาไม่ได้ดู <chuckles>
ไม่ได้ดูนะครับเขาปิดพื้นที่เขาปิดนะครับเขาเขาปิดก็คือถ้าใครจะดูเนี่ยต้องมาให้ถูกเวลานิดนึง แล้วก็ต้องถามถามทางทางพระก็ได้นะครับ หรือเจ้าที่ก็ได้ว่าเขาเปิดกี่โมงอะไรอย่างนี้ เพราะว่าพื้นที่เนี้ยไม่ให้ผู้หญิงเข้าด้วย แล้วก็จริงเขาไม่ให้ผู้หญิงเข้า
จริงเหรอ <chuckles>
แล้วก็เปิดกี่โมงอะไรอย่างนี้ เพราะเมื่อกี้เนี่ยไปปิดนะครับ
อืม
ปิดส่วนใครที่ อ่าอยากจะนั่งรถม้าถ่ายรูปรถม้านะครับ ก็จะมีพี่ๆข้างล่างนะครับ ก็จะมีค่าถ่ายรูปกับรถม้าเท่าไหร่นะ
ค่าถ่ายรูปกับรถม้าจะอยู่ที่สิบบาท
สิบบาท แล้วก็ถ้าสมมุติว่าให้เขาอัดด้วยอะไรด้วยก็อยู่ใบละร้อยใส่กรอบด้วยสองร้อยมั้งนะครับก็
อืม หนึ่งร้อยค่ะ เหรอร้อยหนึ่ง
ใช่ หนึ่งร้อยรูปไง แต่ว่าถ้าใส่รูปถ่ายรูปแล้วก็อัดกรอบด้วยก็สองร้อยอ่า ก็ไปรบกวนอุดหนุนนิดนึงครับ เพราะว่าก็ช่วยช่วยเหลือพี่น้องที่เขาทำงานอยู่แถวนี้นะครับ ก็เป็นชาวบ้านนะครับที่ช่วยกันนะครับ
ค่ะ
ช่วยช่วยกันเขาเรียกว่าอะไรอะให้มี อ่า
เงินหมุนเวียน
เงินหมุนเวียนในหมู่บ้านอะไรอย่างนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวเราจะไปกันต่อนะครับเจ้ามีเจ้ามีมี่ร้อนแล้วด้วยนะครับน้องมีมี่
อืม เดี๋ยวเราจะไป ขี่รถม้ากันนะคะนี่ยัง่ไม่เคยขี่นะแล้วก็นี่เป็นครั้งแรกที่มาไหว้พระธาตุลำปางหลวงด้วยนะคะ
ใช ใช่เดี๋ยววันนี้น่าจะทัวร์ลำปางเพราะว่าเดี๋ยวผมมีธุระในลำปางด้วยนะครับอ่ะเดี๋ยวไงเดี๋ยวเดี๋ยวว่ากันนะครับบ๊ายบายจะซื้ออะไร
จะซื้อเมี่ยงคำนะคะนี่มีเมี่ยงคำกับขนมตาล
ขายไงครับป้า
ขายเป็นถุงอ่ะ
ฮะ
ตาลไม่ได้ใส่สีน้องทำเอง
ขนมตาลด้วยอ่ะ
มาเนี่ย
อันนี้เอาโอเค
ถ้าถ้าพูดถ้าพูดเหนือนี่ลดราคาให้ไหมครับ
ลด
ฮะ
ถ้าเอาหลาย
เอาโหผมคนแปลครับ
อ๋อ
ค่ะ
เอาเอาหลายชุดกับรถนะเจ้า
<laughs> ผมบอกกิน
เนี่ยอันนี้สามแพ็คสี่สิบลดให้
เอาแล้วเอาแล้ว
เอาเปล่าห้าสิบบาท
อ๋อเอา
เอาแล้วเอาแล้ว
หนูกินคนเดียวไงพี่เขาไม่กิน
เพื่อน
มากันแค่นี้ค่ะ
กับสองคนกับหนึ่งตัว
เนี่ยเอาไหมจ๊ะ
อันนี้เอาอันหนึ่งค่ะอันเดียว
ตอนนี้ต้อยกำลังโดนลุมนะครับ
ก็ได้
มันร้อน
โอ้น้องเหมียว
ตอนนี้ต้อยกำลังโดนลุมนะครับ
หนูซื้อตั้งแต่นู่น
โดนมากี่ใบแล้วไม่รู้
น้องแมวชื่อว่าอะไรเหรอ
<laughs> น้องมีมี่ครับ
มีมี่
มีน้องๆขายหวยมาสนใจแมวครับ
มีมี่มีมี่
ไหนได้อะไรมาบ้างต้อยดูดิ
ขนมตาลกับเมี่ยงคำ
ไหนโชว์
ทำอร่อยจ้า
อ่า อ่ะอันนี้เดี๋ยวขึ้นรถม้านะครับ ประสบการณ์ในการ ขึ้นรถม้าครั้งแรก อันนี้เรามาขึ้นรถม้า ของต้อยเนี่ยครั้งแรกแต่ของผมเนี่ย
ครั้งแรก
ของผมเนี่ยมาผมอยู่ลำปางค่อนข้างนานนะครับก็เคยขึ้นแล้ว
ค่ะ
นะครับก็อันนี้เราวัดพระธาตุลำปางหลวงนะครับจะมีคิวรถม้านะก็คือ จะมีอยู่สองฝั่งฝั่งหนึ่งถ่ายรูป
อืม
แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยจะเป็นรถม้ารอบเมือง นะครับมีคนมีคนเคยด่ามาว่าเฮ้ยมันเป็นการทรมานสัตว์หรือเปล่านะไม่ใช่นะไม่ทรมานนะคือตัวตัวม้าเนี่ยเขาก็ดูแลอย่างดีนะครับตัวม้านี่ดูแลอย่างดีเลยคือดูแลดีกว่าคนนะ <laughs> ดูแลดีกว่าคนแน่นอน นะครับคือมีการอาบน้ำอะไรพวกนั้นแล้วก็พวกการขับถ่ายนี่พี่เขามีถุงข้างหน้านะอ่าไม่มีการเรี่ยราดแน่นอนนะครับใครที่เข้ามาที่แถวนี้นะครับก็มากันได้พี่ครับแถวนี้นี่เริ่มตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงครับ
ตอนเช้าเจ็ดโมงครึ่งวัดเปิดเจ็ดโมงครึ่งครับปิด ปิดห้าโมงเย็น
อ่าเจ็ดโมงครึ่งถึงห้าโมงเย็นนะครับก็มารอบเมืองนะครับรอบเมืองอ่ะเดี๋ยวมาดูวิวข้างหน้ากัน
รอบถ้ารอบสองร้อยรอบรอบสองร้อยจะจะไม่จอดพระนางจามเทวีครับ
อ๋อรอบสองร้อยคือจะไม่จอดตรงนี้
ถ้ารอบสามร้อยจอดให้ลงดูแป๊บหนึ่ง
อ๋อ
อ๋อนั่นใช่ไหมคะข้างหน้านั้นใช่ไหม
ข้างหน้านะครับ
อ่าก็คือ
เพราะเพราะเทศกาลนี้มันจะไม่ทันนะครับรถคิวรถมันเป็นคิว
อ๋อ
อ๋อ
เดี๋ยวมากจะวิ่งรอบสองร้อยกันนะครับไป นี่นะครับถ้ามีรถส่วนตัวก็เข้ามาเลยครับเนี่ยครับตรงนี้ครับไปไป
อ๋อโอเคงั้นเดี๋ยวมา
มาครับมาได้ครับมาถ่ายได้มาถ่ายทำได้
อ่านะครับ
ต้องต้องขอพ่อก่อนนะขอขอพระนางจามเทวีนะอธิษฐานนะ
ครับผม
ขอสาธุขอให้
อ๋อ
ให้กิจการรุ่งเรือง
ทุกการกระทำ ทุกการกระทำต้องขอพระนางก่อน
ครับต้องขอพระนางครับขอน้ำไปน้ำไปไปให้คนแก่ไปให้
อ๋อ
รูปโน้นรูปนี่ที่ว่าไม่สบายปวดโน้นปวดนี่ก็ขอแล้วแล้วแต่เราไปอธิษฐานเอา
อ๋อ พี่ขับรถม้ามากี่ปีแล้วครับเนี่ย
ต่อจากน้ามาครับ
โอ้
น้ามาแล้ว
ก็น่าจะหลายปีอะเนาะ
หลายปีหลายปีที่แล้วครับ เพราะรถม้าที่หน้าวัดลำปางหลวงมีรถม้าวิ่งสิบเอ็ดคิว
อืม
สิบเอ็ดคิว
สิบเอ็ดคิว ทั่วทั้งลำปางก็มีเก้าสิบห้าคัน
คือ โห คือรถม้าทุกคันต้องขึ้นทะเบียนด้วยใช่ไหมครับ
ต้องขึ้นทะเบียนหนึ่งนี่ไงนี่ไง
อ๋อจะมีทะเบียน อ๋อนี่ทะเบียน
มีทะเบียนมีประกันครับ
อ่ามีประกันด้วย
มีทะเบียนมีประกันครับตอนนี้บังคับเลยนะครับผู้ว่านายอำเภอบังคับเลยตอนนี้
อ๋อผู้ว่าคนใหม่ใช่ไหมครับ
อ่าสืบตั้งแต่ผู้ว่าคนเก่าแล้วครับผู้ว่าคนใหม่ก็หมูป่าผู้ว่าหมูป่า
อ๋อ อ๋อผู้ว่าหมูป่า
มาอยู่ลำปางแล้วครับ
นะครับ
เฮ้ย
คือผมต้องอธิบายก่อนนะครับคือตัวผมเองเนี่ยผมเรียนที่โรงเรียนลำปางพาณิชยการนะครับก็
อ๋อ
ผมมาอยู่ที่เนี่ยผมเป็นคนเหนือก็คือเดี๋ยวผมต้องเปลี่ยนซับเป็นภาษาเหนือในการสื่อสารกับคนที่นี่นะครับ
ครับครับ
นะ <laughs> ครับ อ่ะเดี๋ยว ผมอธิบายอย่างนี้ในเมืองลำปางนะครับรถม้าเนี่ยไม่ได้รอบเมืองนะรถม้าเนี่ยเขาจะมีเขาจะมีเส้นเส้นการเดินรถของเขาอยู่นะครับว่าเอ้ยเส้นตรงเนี้ยไปไหนเส้นตรงนี้ไปไหนอย่างในเมืองลำปางเนี้ยบางคนเข้าใจผิดนะครับว่าเอ้ย มาที่ลำปางแล้วอ่ะเรา รถม้ามันต้องพาเราเที่ยวรอบเมืองไม่ใช่นะครับไม่ใช่
วิ่งรอบ
ก็
วิ่งรอบ
เป็นการแบ่งเส้นเพราะว่าถ้าวิ่งรอบเมืองจริงอ่ะมันจะม้าจะเหนื่อย
วิ่งรอบเมืองต้องหน้าหน้าศาลหน้าหน้าศาลากลางเก่านะครับวิ่งรอบเมืองลำปางครับ
ม้าจะเหนื่อย อ่า ใช่
แล้วก็ที่โรงแรมเวียงทอง
อ่า
หน้าแยกหอนาฬิกาแล้วก็ที่ใจรับประตูมาที่หลวงพ่อเกษมแล้วก็โรงแรมทิพย์ช้าง
อ๋อวัดหลวงพ่อเกษมด้วย
โรงแรมทิพย์ช้าง
อืม
ครับ โรงแรมทิพย์ช้างก็ที่หน้าตลาดอัศวินนะครับ
อ๋อโอเค
ครับ
เดี๋ยวเย็นนี้ว่าจะไปตลาดอัศวินนะครับ อ่ะอ่ะเดี๋ยวไงเดี๋ยวผมกับต้อยนะครับขอตัวชมทิวทัศน์สักครู่หนึ่งนะครับแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเรามาปิดท้ายคลิปกันนะครับ สวนลำไย
ลำไยปีนี้ลำไยสับปะรด เอง
เจ๊งอืม
ทุกอย่าง มีที่รอดครับมีที่รอดมีไอ้ทุเรียนอย่างเดียว
เห็นรถมาหน้าขี่สนุก บรรทุกคนในถิ่นลำปาง เกรงเกรงกริ่งกระดิ่งกริ่งกราง บนหนทางดูช่างแปลกจริง เสียงเท้ามา
ลุงครับเอ่อฝากอย่างเฮ้อครับโม
อ่าเชิญชวนมาแอววัดพระธาตุลำปางหลวงครับจะมีรถม้าอยู่สิบเอ็ดคิวครับ
นะครับ
อ่าถ้ารอบวัดรอบวัดสองร้อยรอบหมู่บ้านสามร้อยครับอ่าราคานี้ชมรมตั้งให้ครับ
อืม ราคากลางเนาะ
ราคากลางครับมีป้ายบอกครับ
อืมโอเคจะได้
เชิญชวนครับเชิญชวนมาเที่ยววัดพระธาตุลำปางหลวงนะครับ
คร
ครับขอบัคุณคร
บขอบคุณลุงมากคัรับ
บ
อ๋อคือห้ามมองที่อื่นให้มองแต่ข้างหน้า
อ่าให้มองแต่ทางที่ตัวเองจะวิ่งมองหลุมมองบ่อแค่นั้นเอง
ใช่ อันนี้น้องม้าน้องม้าชื่ออะไรครับ
อ๋อ
ชื่อแตงไทยครับ
น้องแตงไทย
ตัวเมียสาวลูกสองแล้ว
เฮ้ย
สระผมทุกวันนะสระซันซิลด้วีย
ด ซันซิล
โอ้สาสติวเลยสาดิ
เจ้าของสระสามวันครั้ง
เอาแต่แต่ม้าต้องสาทุกวัน
ม้าต้องสระทุกวันเจ้าของกลัว
ตาสวยอ่ะ
เออเดี๋ยวพี่พี่เขาต้อง
เปลือง
เดี๋ยวพี่เขาต้องเลื่อนรถ
ไปต่อ
อ่าต้องเลื่อนรถแล้วครับขอโทษ
อ่า
ค่ะ
ด้วย
วันนี้นักท่องเที่ยวเยอะ
อ่ะ
เป็นไงต้อยวันนี้สนุกไหม
วันนี้สนุกมากค่ะได้ขี่รถม้านะคะม้ากำลังมาอีกแล้วอีกตัว
มีม้าอีกแล้ว อ่าอ่ะ ก็เป็นไงครับถ้านั่งรถมาครั้งแรกสนุกไหม
สนุกค่ะนี่เป็นครั้งแรกนะคะที่ได้มานั่งรถม้านะคะ ใครนะคะที่มาลำปางนะคะต้องมาที่นี่เลยนะคะวัดพระธาตุลำปางหลวงนะคะแล้วก็ไฮไลท์ต้องมานั่งรถม้านะคะ
อย่าลืมอุดหนุน
ใช
พี่ๆชาว่บ้านเขาด้วยนะครับ
รอบละสองร้อยบาทแต่ถ้าเป็นรอบพิเศษสามร้อยนะจ๊ะ
อ่านะครับป่ะเดี๋ยวไปหาอะไรกินดีกว่ามีมี่ร้อนละไปเร็ว
โอเคค่ะ
หลังจากไปวัดนะครับก็ด้านหน้าวัดจะมีพื้นที่ขายของฝากค่อนข้างเยอะนะครับ ก็เยอะแยะมากมาย
ไอดิมไอดิมใส่แว่นตาพี่เหมียวใส่ใส่จะหล่อ มีข้าวแตน ค่ะและโซนนี้นะคะก็จะเป็นโซนของฝากทั้งหมดนะคะเป็นเสื้อผ้าชุดพื้นเมืองนะคะแล้วก็พวกอาหารเครื่องดื่มต่างๆนะคะเดี๋ยวเราไปเดินดูกันสักครู่ค่ะ ชุดชุดไปฝากเด็กๆซื้อไปฝากน้องน้องผู้กันดีไหม หน้าใสสบายมากเลย
นี่ร้อยเจ็ดสิบเก้าครับ
ค่ะก็ช็อปของเพลินเลยนะคะ ก็ถ้าหากว่ามีโอกาสได้มาที่ลำปางทั้งทีนะคะ ก็ต้องมาสักการะกราบไหว้ขอพรสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะคะ ประจำจังหวัดเพื่อความเป็นสิริมงคลเนาะ วัดแห่งนี้นะคะเรียกได้ว่าเป็น Unseen Thailand นะคะ นั่นก็คือพระธาตุกลับหัวนะคะ แต่ว่าเป็นที่น่าเสียดายเนาะที่เราไม่มีโอกาสได้เข้าไปดูนะคะ และบริเวณรอบๆวัดก็ยังคงความเก่าแก่นะคะ เป็นเป็นพื้นที่ทรายนะคะ และนอกจากนี้นะคะก็ยังมีวิหารหลวงเนาะ แล้วก็พิพิธภัณฑ์รวมถึงศิลปะวัตถุต่างๆ ซึ่งหาดูได้ยากนะคะ ในส่วนตัวพระธาตุนั้นเองนะคะ ก็สวยงามนะคะ เป็นหนึ่งในเจดีย์ที่ ควรไปสักการะสักครั้งโดยเฉพาะผู้ที่เกิดปีฉลูนั่นเองเนาะอ๋อไฮไลท์นะคะก็คือการนั่งรถม้านะคะต้อยเองก็มาเป็นครั้งแรกนะคะ ก็ประทับใจมากๆเลยนะคะ ที่ได้มานั่งรถม้าชมเมืองลำปางเนาะทุกคนคะก่อนจะจากกันในวันนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดติดตาม กดสั่นกระดิ่งไว้เลยนะจ๊ะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องเรานะคะ วันนี้ลาไปแล้ว สวัสดีจ้า